แล้วค่ะ วันนี้สมพรก็มาทักทายเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ด้วยเมนูผัดเผ็ดไก่นะคะ ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องเคียงเครื่องปรุงที่สมพรเตรียมไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ อันนี้อกไก่นะคะ มีแต่เนื้อล้วนๆเลยนะคะ ซื้อจากตลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว ก็จะปนไปกับในผัดเผ็ดไก่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงเผ็ด ที่เตรียมไว้นะคะ เราก็ใส่ไปเล็กน้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าสีแดงนะคะ พริกอ่อนสมพรไม่มีก็เลยเอาพริกอันนี้ใส่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลา อันนี้จะเป็นใบกะเพรา ส่วนอันนี้ไม่ใช่เครื่องปรุงในผัดเผ็ดไก่นะคะ สมพรก็จะเอาดอกอัญชันมาตกแต่งจานเพื่อความสวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ อ้อ ขาดอีกอย่างนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ เครื่องปรุงความอร่อยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ เครื่องปรุงพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นไก่กันเลยนะคะ ไปกันเลย มาค่ะ เราก็จะมาหั่นไก่กันเลยนะคะ ไก่เราก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะคะ เราก็หั่นแบบนี้ก่อนเลยนะคะ เราก็หั่นไปเลยค่ะ ชิ้นแค่นี้ก็พอนะคะ อันนี้เนื้ออกไก่จะนิ่มมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็หั่นชิ้นแค่นี้พอนะคะ ผัดเผ็ดไก่บางคนก็ชอบเผ็ดนะคะ แต่สมพรก็ชอบเผ็ดมากๆนะคะ บางคนจะชอบไม่ค่อยเผ็ดเราก็ใส่เครื่องแกงให้น้อยลงนะคะ ก่อนเราจะมาหั่นนี้เราก็ต้องนำไก่ไปล้างก่อนนะคะ ถึงจะมาหั่นนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไก่ที่เราหั่นไว้ นี่เราก็จะมาหั่นถั่วฝักยาวกันนะคะ เราก็หั่นไปเลยนะคะ หั่นเป็นท่อนๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องท่อนยาวเกินนะคะ เสร็จแล้วถั่วเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ทั้งไก่ทั้งถั่ว พร้อมด้วยเครื่องแกง ใบกะเพรา พริกชี้ฟ้า อ้อ ลืมไปค่ะ ยังไม่ได้หั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นก่อนนะคะ เราก็หั่นพริกไปเลย ใครมีพริกอ่อนก็ใส่ลงไปได้นะคะ อันนี้สมพรมีพริกอันนี้นะคะ ก็จะใส่อันนี้ค่ะ พริกชี้ฟ้านี้สีแดงจะเผ็ดมากนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อย เราไม่ต้องเอาหมดก็ได้นะคะ ที่จะเผ็ดเกิน เราก็เอาแค่นี้พอ ก็เป็นสีสัน สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเคี่ยวพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ เคี่ยวจนหอม ไม่ต้องเร่งไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเครื่องแกงจะไหม้นะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ เครื่องแกงก็เริ่มหอมแล้วนะคะ เริ่มหอมส่งกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ จะใส่ไก่ลงไปนะคะ อันนี้เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้ทั่วนะคะ ส่งกลิ่นหอม ผัดไปเลยจ้า นี่ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลา เล็กน้อย เราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมทีหลัง เราค่อยเติมทีหลังได้นะคะ ว้าย กระทะไหม้แล้วนะคะ ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เราก็เติมน้ำลงไป เล็กน้อยนะคะ เพราะมันจะแห้งเกินนะคะ กระทะจะไหม้แล้ว เราก็ เติมน้ำพอสมควรนะคะ ก็ทิ้งไว้ เดี๋ยวเราก็ มาดูกันนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกที่เราหั่นเตรียมไว้ เมื่อสักครู่นี้นะคะ หน้าตาน่ากินมากเลย ข้าวร้อนๆสักจานนะคะ ลืมอ้วนแน่ๆ เราก็ใส่ผง ปรุงรสเข้าไปนะคะ เพิ่มความอร่อย ใส่ใบกะเพรา โอ้โชยกลิ่นยั่วๆมากเลย เราก็ผัดไปให้ถั่วสุก เล็กน้อยนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ นี่จ้า หน้าตา น่ากินมากเลย ผัดเผ็ดไก่ กับถั่วฝักยาวนะคะ หอมอร่อยมากเลย เป็นไงบ้างคะ คลิปนี้ของสมพร หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็เอาไปทำรับประทานกันนะคะ ใส่ดอกอัญชันแต่งจานได้นะคะ ดอกอัญชันนี้เราจะกินได้เลยนะคะ สดๆ กินกับแกงไก่นี้ได้เลยนะคะ สมพรก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ